สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สมัยก็จะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวของแสงสว่าง เป็นดาวนำทางชีวิต และเป็นดาวของความมีชื่อเสียง เป็นดาวของความเป็นผู้นำนั่นเองค่ะ การที่ดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรโยกย้ายย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีนะคะซึ่งการโยกย้ายในครั้งนี้ได้โคจรมาอยู่ที่ราศีธนู ซึ่งเป็นราศีธาตุไฟ ดาวพระอาทิตย์เองก็เป็นดาวธาตุไฟนะคะ ได้มาอยู่ในเรือนคู่ธาตุแบบนี้มีอิทธิพล มีแรง มีกำลังมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เรามาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยนะคะ ว่าการโคจรโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ ในวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2564 นี้ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้ามายังราศีธนู นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสนั่นเองนะคะ และการมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะ จะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ 13 มกราคม ปี 2565 นะคะ ก็จะกินระยะเวลาประมาณเกือบๆ1เดือนเลยนะ ที่ดาวพระอาทิตย์ได้เทวีโชคในครั้งนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เลยก็ว่าได้ค่ะก่อนหน้านี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ได้โคจรอยู่ที่เรือนพันธุ ซึ่งเป็นเรือนที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ แต่จะถูกราหูอมค่ะ เกิดสุริยคราสนะคะสำหรับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เกิดหลายๆเรื่องหลายๆราว เจอกับหลายๆเหตุการณ์ที่มันอึดอัดใจ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับบ้าน รถคนในครอบครัวบางคนต่อเติมบ้านบางคนซ่อมแซมบ้างมีเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินในการซ่อมแซม maintenance รถหรืออาจจะมีเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวหรือดีลงานกับช่างที่ช่างกำลังทำบ้านอยู่แล้วก็ไม่ราบรื่นไม่สำเร็จนะคะเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เจอปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเช่นเดียวกันเพราะดาวพระอาทิตย์ค่อนข้างอ่อนกำลังค่ะถูกราหูอมนะคะแล้วก็ดาวพระอาทิตย์โคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำด้วยนะซึ่งแบบว่าน้ำกับไฟก็อาจจะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่นะคะแต่ในช่วงนี้ค่ะ 16 ธันวาคมดาวพระอาทิตย์ดาวธาตุไฟโคจรมาอยู่ในราศีธนูราศีธาตุไฟก็จะทำให้ดาวพระอาทิตย์นั้นมีกำลังมากยิ่งขึ้นนะคะและได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคด้วยตัวคุณตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จะมีกำลังมากยิ่งขึ้นมีความกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นส่งผลดีในเรื่องของการงานใครที่มีโปรเจกต์มี plan หรือว่าอยากจะทำอะไรสามารถริเริ่มต้นทำได้เลยหรือใครอยากจะหาอาชีพเสริมอยากจะหาช่องทางทำงานเพิ่มอยากจะหาช่องทางทำเงินเพิ่มสามารถที่จะริเริ่มได้ในช่วงนี้ได้เลยนะคะใครที่ตกงานว่างงานอยู่ยื่นใบสมัครได้เลยค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะในที่ทำงานหรือว่าในองค์กรของคุณอาจจะมีการปรับนโยบายใหม่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนระบบการทำงานใหม่ๆทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เหมือนกับว่าต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาแต่สุดท้ายแล้วคุณจะปรับตัวได้และอยู่กับมันได้นั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์คะคุณจะเกิดการติดต่องานคุณจะมี connection ใหม่ๆเกิดขึ้นคุณจะมีการพูดการเจรจาการดีลงานซื้อมาขายไปช่วงนี้มันจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นใครที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าการขายทำการตลาดรับช่วงเทศกาลปีใหม่ได้เลยนะคะมันจะมีมุมที่ดีทำยอดขายได้นะมีกำไรเข้ามาค่ะรวมถึงจะส่งผลดีต่อเรื่องชื่อเสียงชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีคนแนะนำบอกต่อการมาใช้บริการการมาซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณจะมีคนพูดถึงคุณในแง่ดีมากยิ่งขึ้นส่วนใครที่เป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานบริษัทเป็นพนักงานออฟฟิศข้าราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะก็เป็นที่รักเป็นที่เอ็นดูของเพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานเป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนผลักดันนั่นเองค่ะ ในด้านการงานก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าคุณจะมีความเชื่อถือมีเครดิตมากยิ่งขึ้นส่วนในเรื่องการเงินนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์คุณก็หาเงินได้เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีในการหาเงินเป็นจังหวะที่ดีในการหาโอกาสแล้วก็มีโชคมีลาภเกิดขึ้นค่ะเพราะดาวพระอาทิตย์นะคะที่มาอยู่ในราศีธนูในครั้งนี้ไม่ได้มาอยู่ดาวเดียวค่ะยังมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระพุธมาเจอกันกับดาวพระพุธด้วยซึ่งดาวพระพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของคุณค่ะทั้งเงินทั้งโชคลาภนะคะมาเจอกันกับคุณที่ราศีธนู ตัวคุณจะหนีไม่พ้นเรื่องเงินเงินทองทองจะหนีไม่พ้นเรื่องความโชคดีอย่างแน่นอนค่ะ Smile ถึงบอกว่าคุณจะมีจังหวะที่ดีในการหาเงินหมุนเงินได้คล่องตัว ใครที่ขาดเงินก็จะได้เงิน ส่วนใครที่มีเงินอยู่แล้ว จะหาเงินเพิ่มก็เป็นแบบที่ไม่ต้องเหนื่อยมาก ไม่ต้องออกแรงมากก็ได้เงินประมาณนี้นะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะค่ะ ลาภะหมายถึงโชคลาภ ลาภะหมายถึงรายได้พิเศษ ลาภะหมายถึงโอกาส เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดรายได้พิเศษ มีเงินฟลุกๆเข้ามารวมถึงจะมีโชคลาภเข้ามา อาจจะเป็นโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับบุคคลเพศหญิงนะคะ เพราะว่าตำแหน่งของดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นเทวีโชค เทวีหมายถึงเพศหญิงนั่นเองค่ะ ก็ลองดูไม่เสียหายอาจจะเป็นโชคจากคุณแม่พี่สาวน้องสาวหรือว่าบริวารของคุณที่เป็นเพศหญิงก็เป็นไปได้นะคะ ส่งผลดีมากๆเลยนะ การที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาที่ราศีธนูในครั้งนี้นะจะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก มีเกียรติยศดีมากยิ่งขึ้น ไม่พอเท่านั้น ดาวพระอาทิตย์ยังส่งผลไปถึงดาวพระพฤหัสด้วย จะช่วยให้การงานราบรื่นผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตา ดาวพระพฤหัสเป็นดาวของวิชาการ เป็นดาวขององค์ความรู้ งานใดที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทำเกี่ยวข้องกับวิชาการ เช่นงานครูอาจารย์ งานแพทย์พยาบาลทนายความวิศวกรนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่ดีมีมุมที่ราบรื่นมากยิ่งขึ้นเข้ามานั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ Smile ก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน อย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ